EFMONTV.
ปีใหม่นี้ให้กระเช้าสก๊อตแทนคำอวยพร
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่แน่ใจค่ะ
มั่วทั้งนั้นแหละ
มั่วนิ่มแล้ว
อ่าจะจริงจะมั่วไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรู้ทั้งหมดทุกเรื่องใน EFMONTV นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็นับถอยหลังสู่ปีใหม่กันอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งมาพร้อมกับเทศกาลแบบนี้ขาดไม่ได้เลยคือ
ค่ะ ของขวัญ
ของขวัญ ปกติให้หรือรับจ๊ะ
ส่วนใหญ่ได้ทั้งรุกทั้งรับค่ะ
อุ๊ย
คะอะไรนะคะ ให้หรือรับเหรอคะ
ให้หรือรับของขวัญ
อ๋อจริงๆ เป็นได้ทั้งคนให้แล้วก็เป็นได้ทั้งคนรับนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่อยากจะรับมากกว่า เพราะเป็นคนขี้เหนียว
อ๋อ อ๋อเป็น
นิสัยไม่ดีเลยเนาะ
ก็มีความชัดเจนนะฮะถ้าหากว่านึกไม่ออกนะครับว่าคนอยากรับรับยังไงหรือว่าเอ๊ะรับอะไรดีกว่ารับยังไงเนาะหรือว่าคนอยากลุกไม่ใช่สิคนอยากให้จะให้อะไรดี
<laughs> ค่ะ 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 พอก่อนอยากให้ ไม่รู้จะให้อะไรดี
นะครับลองไปดูเดาเดา
เหล่าดาราคนบันเทิงนะคะ เขาแนะนำกันดีกว่าว่าเขาเผื่อว่าจะมีไอเดียในการให้ของขวัญปีใหม่อะไรยังไงบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สก๊อตดีปีใหม่ ใครรับก็ประทับใจ
ปีใหม่นี้อยากซื้อของขวัญอะไรให้คนพิเศษเหรอ ซื้ออะไรดีอ่ะ ซื้อบัตรตรวจสุขภาพไหมอืมก็จะได้แบบว่าดูว่าร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่าปีใหม่เราจะเริ่มต้นปีด้วยแบบว่าร่างกายที่แข็งแรงไม่มีโรคภัยอะไรอย่างงี้ครับ
พาไปตรวจด้วยเลยไหมล่ะ
อ่าพาไปตรวจได้ <laughs> ก็ได้ครับก็ได้
ปีนี้ plan ซื้ออะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้างครับ
แผนซื้ออะไรให้คุณพ่อคุณแม่ความจริงอยากแบบพาไปตรวจสุขภาพมากกว่าเพราะเราแบบว่ารู้สึกว่าพวกของที่เป็นแบบว่าทรัพย์สินสินค้ามันมันเมื่อไหร่ก็ซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสุขภาพถ้าแบบว่าไม่หมั่นเช็คให้ท่านอะไรเงี้ยบางทีพ่อแม่ก็ยังทำงานอยู่อย่างเงี้ยถ้าแบบว่าอ่าทำงานหนักไปก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆอะไรเงี้ยครับ
สก๊อตดีปีใหม่ ใครรับก็ประทับใจ
อ่ะจริงๆก็ดีที่สุดเหมือนกันนะฮะให้สุขภาพ
ค่ะ เห็นด้วยนะ
แต่ว่าอาจจะไม่ต้องให้บัตรตรวจสุขภาพก็ได้
พาไปตรวจดีกว่า
เออบางคนเขามีประกันชีวิตเขาก็แถมฟรีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้มันก็จะซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
บางทีก็นี่แหละนะครับนึกไม่ออกแนะนำเลยดีกว่าให้สุขภาพเหมือนกันอันนี้ครับกระเช้าของขวัญสกอตครับหลากหลายเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นกระเช้าของขวัญรังนกแท้
อืม
Royal Premium นะครับคัดสรรเฉพาะรังนกแท้สีทองเนื้อแน่นชิ้นใหญ่ช่วยให้ลุคอย่างแล้วก็ feel young กันได้ด้วย
ค่ะ และนอกจากนั้นพี่อันค่ะ สกอตเนี่ยเขาก็ยังมีอีกหลายอย่างเลย แนะนำอันนี้ค่ะ เป็นสกอตร้อยค่ะ ซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสกอตคอลลาเจนโอล่านะคะ ช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็น่าสนใจมาก เป็นกระเช้าของขวัญสกอตเพียวเร่นั่นเองค่ะ เป็นพรุนสกัดเข้มข้นผสมวิตามิน ช่วยให้หุ่นดีแล้วก็ผิวสวยอีกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับตั้งใจเลยมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรักมากที่สุดสกอตดีปีใหม่ใครรับก็ประทับใจครับมีหลากหลายเลือกเลยนะครับ
ค่ะ อืม อ่ะ มาอยู่กันต่อในเบรกที่สองนะคะพี่อั๋นค่ะ อันนี้น้องต้องขอเมาส์สักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ
พี่นาเดีย นาเดีย
อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก่อนจะเป็นนาเดียขอนิดนึงได้ป่ะ
เอาค่ะได้ได้ค่ะยินดีค่ะ
เมื่อกี้แอบเผือกมา
อะไรอะไร
ก่อนเข้ารายการนี้เอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตักบงกฎ
ทำไมคะ
อัพ ไอ จี คุณผู้ชม
ว่า
สดสดร้อนร้อนเลย
ค่ะ
ครับบอกว่าเคยไหม
อืม
รู้สึกเหมือนเป็นเมียน้อยทั้งทั้งที่มีทะเบียนสมรส
อุ๊บ
เปรี้ยง
เดี๋ยวก่อนนางขึ้นเมื่อไหร่พี่อั๋น
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้
อ๋ออันนี้เราแคปมาทันครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
แรงเนาะอ่ะ เป็นอันว่าเรายังไม่พูดอะไรกันละกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ขออัปืเดตซะหน่อยละกันรายการสดแบบนี้นะฮะผลบอลนะฮะวันนี้อุ้ยคนไปแน่นกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะเป็นวันหยุดด้วยตอนนี้ไทยนำฟิลิปปินส์อยู่
ค่ะ อ ม ค่ะ
หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับซึ่งก็ยิงโดยเบอร์ สิบแปดเมสซี่เจนะจ๊ะ
อืม อุ้ยฉันดีใจจังเลยอะประเทศไทยนำมาก
ครับผมก็เดี๋ยวติดตามนะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะจ๊ะ
อยากไปดูชับปุย เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
อ่ะมาที่พี่นาเดียนิมิตวานิชกันบ้างดีกว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วนะคะนั่นคือคุณนาเดียโสนกุล
ก็เขาแต่งงานแล้วนี่คะ ถูกค่ะ
เออนะคะห่างหายไปจากหน้าจอทีวีพักใหญ่ๆเลยล่ะพี่อั๋น
ครับแต่เขากำลังจะกลับมาหน้าจอทีวีอีกครั้งหนึ่งแต่เปลี่ยนฐานะแล้วนะฮะจากปกติแล้วดาราหรือพิธีกรครั้งนี้จะกลับมานะครับในฐานะของผู้ประกาศข่าวของ
อืม ค่ะ
GMM Channel GMM News นั่นืเองครับผมนะฮะก็เลยต้องถามซะหน่อยนะก็ใครๆก็อยากรู้ว่าแบบว่าอุ้ยหวั่นใจบ้างไหมหายไปนานกลับมารับบทบาทสำคัญเลยในรายการข่าวอย่าง
อ มค่ะ
GMM News แบบนี้และนอกเหนือจากนั้นคิดถึงงานในวงการบันเทิงอย่างละครบ้างไหม
นั่นน่ะสิ
จะไปแบบแสดงจะไป acting อะไรยังไงหรือเปล่านะครับตอนนี้ลูกก็โตพอสมควรแล้วน้องนบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับแล้วคิดจะมีน้องอีกสักคนหรือเปล่า
อ่า
เออปีใหม่ล่ะ plan จะไปเข้าดาวที่ไหนเออก็ต้องถามให้หมดดูสิเป๊ะปะ
หาน้องชายให้นบเนาะ เออ นะเลิศอยู่นะเออนะคะและล่าสุดค่ะกับช่องเอ่อทาง
เป๊ะมากอืม
GMM Channel เนี่ยนะคะเราก็ได้เปิดตัวรายการข่าวอย่าง GMM News แล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เปิดตัวทีมผู้ประกาศข่าวด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่านำทีมค่ะนำทีมโดยผู้ประกาศรุ่นใหม่นะคะเรียกว่าเป็นหัวเรือใหญ่ตัวพ่อเลยทีเดียวเชียวอย่างดรภูวนาถคุณพลิน
เฮ้ยฉันเดี๋ยวฉันฉันนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ฉันพูดตรง
ค่ะ ทำไมทำไมเขินเหรอ
ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกว่าฉันรับแรงปะทะไม่ได้มันเป็นแรงปะทะที่ยิ่งใหญ่เกินไปมันคือมีทั้งเสียงและภาพแล้วฉันนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
ดูยิ่งใหญ่อะ เดี๋ยวนะคะ แล้วดรคุณภูวนาถเนี่ยนะคะเขาจะมาในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายข่าวของช่อง GMM Channel นั่นเองนะคะ
ครับผมก็อุตส่าห์ไปเรียนมาไม่ใช่ง่ายๆนะก็ใช้ความรู้ซะหน่อยอ่ะแต่นอกเหนือจากนั้นเราเห็นไหมทีมผู้ประกาศข่าวผมขอบอกที่เห็นนี่ยังไม่ทั้งหมดนะยังไม่ครบนะครับจริงๆมีอีกนะฮะมีคุณเอิร์ธสันนะครับมีดรนาวินต้าดรรัฐศาสตร์หรือเปปเปอร์
เอออ่ะก็ต้อง นะ ค่ะ อืม ค่ะ อยาก ค่ะ
ยู เอชทีอ่ะ
เปปเปอร์ยูเอช ท
ถูกต้องมีคุณแนนชริตาเฟื่องอารมณ์คุณแจนศิรนุชโรจนเสถียรคุณพับสุทธิดามีหนูดีวานเนซ่าเรส
ี เออแล้วก็ยังมี
คุณนาเดีย
โอ้อีกเพียบเลยนะเนี่ย
โอ้ยมีเยอะมากจริง
ถือว่าพี่อั๋นเป็นตัวนำขบวนเป็นหัวเรือใหญ่จริงๆนะในงานนี้นะคะ
ถูกครับนะฮะแค่
วันนี้เรามีภาพข่าวมาให้ด้วยนะคะ
แค่เห็นชื่อแต่ละคนก็ดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็ผมเชื่อว่าเราเราเราน่าจะอยากฟังคนเหล่านี้อ่านข่าวแล้วก็ความคิดเห็นของเขาด้วย
สุดเลย ค่ะเอาไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้ประกาศข่าวของเรานะครับ ก็ น่าจะเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าใครเป็นใครยังไงก็ฝากติดตามด้วย ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีมี background หรือว่ามีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบความสำเร็จในในสายงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการนำเสนอข่าวให้กับทุกๆคนแล้ว ผมคิดว่าเราอยากฟังบุคคลเหล่านี้ ว่าเขาคิดอย่างไรกับกับข่าวแต่ละข่าวที่เกิดขึ้น ข่าวทั้งหมดที่เราควรจะต้องรู้ในแต่ละวันจะได้รู้อยู่ที่นี่ แต่เราจะได้รู้แบบ แบบเป็นกันเอง แบบที่เสพง่ายเข้าใจง่ายในภาษาแบบที่เป็นพวกเราคุยกัน แต่ว่าได้ข้อมูลทั้งหมดครบ
คำว่า News ในที่นี้ก็คือจริง ๆ แล้ว News หมายถึงข่าวด้วย New หมายถึงว่าพวกเราใหม่ด้วย แล้วก็รวมถึงเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเล่าข่าวแบบใหม่ กับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ News ก็รู้อยู่แล้วเนอะมันมาจาก North South East West เราก็จะบอกง่ายๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นทุกทิศบนโลกใบนี้ ติดตามได้ที่ GMM News ครับ
เราดีเดย์กันวันแรกคือวันที่ ห้า มกราคม ก็ใน GMM News ข่าวเช้าก็คือเริ่ม เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้านะครับ แล้วก็ข่าวเที่ยงก็คือมาเที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็ข่าวเย็นก็คือ ห้าถึงหกโมงเย็น สาม ช่วงก่อนในเฟสแรก แล้วก็ติดตามในเฟสต่อๆไปฮะจะมีอะไรพิเศษพิเศษเกิดขึ้นอีกเยอะครับ
ก็เป็นบทบาทใหม่นะคะ ที่จากที่เคยเป็นพิธีกรอะไรแบบเนี้ยค่ะ นี่ก็แบบว่า เป็นอีกอีกบทบาทหนึ่งค่ะ ซึ่งก็รู้สึกท้าทายดีเหมือนกัน ก็ต้องบอกต้องขอแรก ๆ ก็แอบก่อนนะ <laughs> แรกๆก็แอบมาซ้อมเพราะไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดถึงนะ แต่ด้วยเวลาแล้วเนี่ยค่ะ มันมีแบบว่าเล่นแบบวันสองวันไหมอะ <laughs> เล่นแบบแป๊บๆวันสองวันเออถ้าอย่างนั้นโอเคอยากอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องแบบสี่ห้าวันต่ออาทิตย์นี่เดี๋ยวก็ไม่ไหว คิดว่าจะมีปัญหาครอบครัว <laughs> น้องอายุเท่าไหร่ครับ
สองขวบ
สองขวบ <laughs> เก่งมาก <laughs> นี่เขินค่ะ ตอนนี้อยู่เตรียมอนุบาลค่ะ ชอบว่ายน้ำน้องนบชอบทำอะไรลูก
ชอบว่ายน้ำ
ชอบว่ายน้ำแล้วชอบทำอะไรอีกคะ ชอบชอบเตะบอลไหม ชอบว่ายน้ำค่ะ ก็ชอบแบบวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย พาไปสวน outdoor เขาเป็นเด็ก outdoor ค่ะ ไม่มาเองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ พอแก่แล้วยาก
เป็นเป็นเป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่าหรือแม่
ไม่นะหนักก็เลี้ยงลูกเนี่ยแหละค่ะ คิดว่าคิดว่าเป็นดวงแหละ ถ้ามาเดี๋ยวก็มาเอง
อืมก็แสดงว่าตั้งใจจะมีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่อย่าเพิ่งมีอ่านข่าวกันก่อนถูกต้อง
ค่ะ มาทำงานก่อนนั่นไง นั่นไงหัวเรือใหญ่ถึงขั้นปรามว่าอย่าเพิ่งมีอ่านข่าวกันก่อน
จริงฮะก็เริ่มต้นกันปีหน้านะครับก็ดีเดย์วันแรกเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้มาหนึ่งมกราเดี๋ยวยังเที่ยว
นะคะ อืม
happy ล้านลากันอยู่เพิ่งไปเขาน์ดาวน์เราจะเริ่มต้นกันวันจันทร์ที่เปิดมาทำงานกันวันแรกก็คือ ห้า มกรา
อืม
นะครับจะมีข่าวเช้าข่าวเที่ยงและข่าวเย็น ก็ชื่อ GMM News ข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวเย็นเลยนะครับเจ็ดถึงแปดนะครับเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็ห้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ อืมก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
นะครับ ใช่นะครับก็เป็นข่าวเป็นข่าวหลักอย่างจริงจังเลยนะฮะเนื้อหาครบถ้วนเพียงแต่ว่าเราจะนำเสนอแบบที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่าย
อืม
แล้วก็มีมุมมองของคนเหล่านี้ซึ่งผมคิดว่าก็เป็น ล้วนแล้วแต่ ผมเชื่อมั่นในความคิดของคนเหล่านี้
อืมแล้วหนูก็เชื่อมั่นในตัวพี่อั๋นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ที่พี่อั๋นมาอ่านข่าวเอ่อเอ่อ
โอ้ตาย
EFMONTV ของเราเนี่ยนะคะ บางทีมาบ้างไม่มาบ้างเพราะอะไรลงสนามหาข่าวเองแล้วนะคะ ทุกวันนี้ไม่พึ่งนักข่าวแล้วนะคะ เพื่อความสมจริงทุกข่าวจริงๆค่ะ
เอออันนี้ก็เต้าข่าวนะคะ
อ๋อเหรอคะ <laughs>
สิ่งแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่นั่นนะครับเราจะมีแต่เรื่องจริงและแน่นอนนะฮะเมื่อไหร่ที่จบข่าวหลักจะตามมาด้วยข่าวบันเทิงเหมือนเดิมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันอย่างเช่นจบ
เออ อืม อ่า
ข่าวเช้า เจ็ดถึงแปด จะเข้าแฉแต่เช้าต่อจบข่าวเที่ยงถึงบ่ายโมงจะเข้าสอนอแสนแสบ
อืม ค่ะ
และจบข่าวเย็น ห้าถึงหกโมงเย็นก็จะต่อด้วย
EFMONTV นั่นเอง เออเราวางแผนกันมาอย่างดีต้องติดตามนะปีหน้านะ
ครับผม เห็นไหมจะมีข่าวหลักต่อข่าวบันเทิงข่าวหลักต่อข่าวบันเทิงเพราะฉะนั้น
เออ
ครบทุกรสทุกสาระพูดง่ายๆคือไม่ต้องเปลี่ยนช่องอ่ะอยู่กับ GMM Channel ได้เลย ยี่สิบห้า สามสิบห้า บอกทุกคนถ้าเซตได้ set favorite เลยอืม
เลยเลิศมากๆอ่ะมาที่บันเทิงอีกหนึ่งงานกันบ้างดีกว่าพี่อั๋นขาเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมดนตรีแห่งปีเลยก็ได้นะคะ
ครับผม ค่ะ ค่ะ
นั่นคืองาน Big Mountain หก นั่นเองงานเดียวรักษาทุกโรค
เปิดจองบัตรวันเดียวขายหมดเลย
สุดยอดมากๆนะฮะงานนี้
ใช่แล้วโบนันซ่าเขาใหญ่แน่นเอียดนะฮะมันที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับหลากหลายแนวดนตรีหลากหลายตัวท็อปของวงการมารวมมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดบรรยากาศเป็นยังไงนะครับลองไปดูกันครับ
กลับมาเสียงแหบเนี่ย
จริง
สนุกมาก
มันสุดเหวี่ยงทุกปีจริง ๆ ค่ะ กับเทศกาลดนตรีประจำปี Big Mountain Music Festival หก งานเดียวรักษาทุกโรค สมคอนเซปต์ปีนี้กับการใช้ดนตรีจากศิลปินทั้งไทยและเทศ มาบำบัดบำเรอความสุขให้แฟนเพลงกว่า เจ็ดหมื่น คน กลางโบนันซ่าเขาใหญ่ ได้มันไปกับดนตรีหลากหลายแนว อัดแน่นเต็มทั้งสองวัน ด้านฝั่งเวทีใหญ่ชิงช้าสวรรค์ก็ขนทัพศิลปินมากันแน่น ไม่ว่าจะเป็นเกสโนวา สแตม บอยพิชเวเกอร์ ดาเอนโดรฟิน โปเตโต้ บิ๊กแอส ป้างนครินทร์ ปามี่ โมเดิร์นด็อก รวมทั้งศิลปินตำนานเพื่อชีวิตอย่างคาราบาว ก็มาร่วมจัดหนักจัดเต็มให้ได้โยกกันแบบเมามันค่ะ
แค่ไหนจนกว่าฉันจะ บอกที แค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ทางใดที่อาจทำให้เธอ ใจ ได้โปรด ฉันรู้ที เธอกับฉันยังมี
ด้านฝั่งเวทีวัวก็ไม่น้อยหน้าโชว์ดูโอสาวสุดฮอตแห่งปีนิวจิ๋วตามด้วยพลพล ลุลา ป๊อปปองกูล เพรสเซนโด อินสติง เบนชลาทิศกับออฟปองศักดิ์ก็สะบัดกระโปรงโชว์เรียกเสียงกรี๊ดลั่นเขาเหล่าเดอะ Star อย่างกัน แก้ม โดม ตั้มจัดเต็มให้แฟนๆได้มันกันอย่างสุดเหวี่ยง มากันที่ฝั่งเวทีห่านมันไปด้วยศิลปินทั้งไทยและเทศก็มามอบความมันให้โดดกันสนั่นเวที
อย่างนี้ไม่ความหวังง่ายความจริงแล้วต้องการอะไร แอบมาลอยแอบมาข้างเคียง ไม่ได้ว่าใครเห็น
ถือได้ว่าเทศกาลดนตรี Big Mountain Music Festival หก งานเดียวรักษาทุกโรคได้บำบัดคนกว่า เจ็ดหมื่น คนให้ได้สนุกร่วมกันมันกันแบบ Unlimited ได้ฟินกันทุกคนนับเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่อีกครั้งของเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในไทยที่ก้าวมาถึงวันที่ได้ใช้ดนตรีมาบำเรอความสุขด้วยศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยที่ขนมามันที่นี่ที่เดียวนับว่าเป็นสุดยอดคอนเสิร์ตที่ใครพลาดหนนี้ต้องนั่งรอกันนานถึงปีหน้าเชียวละค่ะ
โอ้พี่อั๋นสุดจริง ๆ ค่ะ แล้วความเก๋เนี่ยภายในงานค่ะเขามีบัตร
อืม
Big Mountain เจ็ด ขายแล้วด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ความเก๋คืออะไร คือจองในงานเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาท ได้เสื้อ หนึ่ง ตัวใช่ไหม
ขายสำหรับปีหน้าแล้ว
ใช้สำหรับปีหน้าแล้วคือมารับบัตรไปได้เลย แล้วก็รับเสื้อหน้างานทางเข้า ความเก๋คือรู้ป่ะ
ครับ อะไรคะ
หมด หมด
บัตรขายหมด
นางเจียดมาขาย Big Mountain เจ็ด เนี่ย เจียดมาขายระดับหนึ่งแล้วหมดไปแล้ว
อ๋อเหรอโอ้เพราะฉะนั้น
เออสุดจริง ๆ
feedback อะไรยังไงก็ผมคิดว่าผลตอบรับมันก็เห็นชัดเจนอยู่นะว่าคนถูกอกถูกใจกันแค่ไหนนะครับอ่ะก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จอีกหนึ่งครั้งของเอ่องานยักษ์ใหญ่ซึ่งจัดยากมากนะ
ค่ะ นะ
ที่จะสามารถแบบเอารวมคนมาอยู่กันขนาดนี้
อืม
นะครับอยากรู้ว่ามันขนาดไหนลองตามไปดู ไอ จี ของอาร์ตได้
<laughs>
นางเต้นเป็นหางเครื่องเลยจริงๆ
สนุกมาก เพราะมันเพราะมันมีเวทีอีกเวทีหนึ่งชื่อเวทีกอดซิล่า
อ๋อ
กอดซิล่าภาษาอีสานนี่แหละ เป็นเวทีรำวงคุณผู้ชมเอ้ย เป็นหาเป็นการดูโชว์ที่ยากมากอย่างคุณออสโฟเอสอย่างเงี้ย เป็นรำวงชาวบ้านพรศักดิ์ส่องแสง
อ๋อเหรอ แล้วเธอเธออยู่ที่นั่นเหรอเธออยู่ที่นั่นเหรอ
หนูอยู่เวทีห่าน แต่หนูต้องไปแจ
อ๋อฉันนึกว่าฉันนึกว่าเธอไปแบบ
ม ไม่เหลือไม่เหลือ มีพรศักดิ์ส่องแสงไม่ยุ้ยญาติเยอะ หญิงลีก็มา
อ๋อเหรอเออก็เก๋อยู่นะ
อู้สุดจริง ๆสุดมากเวทีนี้นะคะ ใครไม่เคยไปรำวงเนี่ยต้องไปที่นี่เลยจริงๆเออ
ครับผมนะฮะอ่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงครั้งหน้าอย่าพลาดก็แล้วกันสำหรับ
ค่ะ
Big Mountain เจ็ด นะครับ
ความบันเทิงผ่านพ้นไป ความแซ่บกำลังจะมา
นั่นสิ
ล่าสุดพี่ก้องเอ้ยไม่ใช่พี่ก้อง พี่อั๋น follow ไอ จี น้องเกรซหรือเปล่า
ไม่ได้ follow ทำไมหรอ
เกรซกันก้าวอะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงหลังอะเขาลงรูปตัวเองบ่ บ่อยๆ ไม่ค่อยเห็นลงคู่กับแฟนเลย
เอาจะไปลงรูปคนอื่นทำไม อ๋อ
คุณก้องกรุณน่ะ
เออแต่ก็มีข่าวแว่วๆมาเข้าหูแต่ผมตอนแรกผมไม่เชื่อนะตกลงจริงเหรอว่าเลิกกัน
อืม ไม่รู้ไงแต่ส่วนช่วงหลังเห็นน้องน้องแกลนถ่ายรูปคู่กับคุณก้องบ่อยเอ๊ะจะตีท้ายครัวพี่สาวหรือเปล่า
อุ๊ยอันนั้นคงไม่ใช่มั้งอ้าวตกลงจริงไม่จริงเดี๋ยวกลับมาดูซิกับข่าวที่บอกว่าเกรซกาญจน์เกล้ากับก้องกรุณนี่
ไม่รู้แต่เขาก็เมากันนี่ อืม ใส่ Converse คนละข้างใช่ไหม
ใช่สักครู่เดียวครับ
ช่วงหน้าค่ะคุณ จริงเหรอพี่
นั่นน่ะสิ
ในความคิดกิฟนะกิฟว่าได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะทำไม่ได้ไงแต่เออเราว่าจริง ๆ มันดี เพราะว่าคนเวลาแบบ คือบางทีบางคนคบกันเป็นแฟนก็นานมากก็รู้จักนิสัยใจคอกันมาอย่างดี บางทีมันเสียดาย ถ้าสมมุติว่าจบกันไปแล้วแล้วแบบจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกันอีกต่อไปอะไรเงี้ยคิดว่าจริง ๆ แล้วเป็นเพื่อนกันได้มันคือดี ถ้าถ้าถ้าทำได้มันจะดีมากเราจะเหมือนมีเพื่อนสนิทที่สุดเพิ่มมาอีกคนหนึ่งอะค่ะคือจริงๆกิฟอะเป็นได้นะ แต่ณณเวลานี้อะกิฟรู้สึกว่าเหมือนต่างคนอย่างต้องต้องแบบมีอะไรที่ต้องทำต้อง move on กันก่อนอะไรเงี้ยก็คงต้องให้เวลากับตัวเองอะไรเงี้ยพอถึงเวลาณจุดหนึ่งกิฟว่าก็คงกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนแบบต่างคนต่างโฟกัสกันคนละอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know ผลงานละครเรื่องแรกของนางเอกสาวสุดฮอตเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณคือเรื่องอะไร หนึ่ง ละครเรื่องสายรุ้ง สอง เรื่องกะล่อนคูณสองเฉลยนะครับ ผลงานละครเรื่องแรกของนางเอกสาวสุดฮอตเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณคือเรื่องสายรุ้งนั่นเอง โดยเจนนี่เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา เธอถูกชักชวนให้มาเล่นละครโทรทัศน์จากคุณหทัยรัตน์ซึ่งเป็นผู้จัดในขณะนั้น โดยมีผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องสายรุ้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นเธอก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนผลงานละครสร้างชื่อเธอจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั่นก็คือละครเรื่องทางผ่านกามเทศที่ประกบคู่กับแอนดิวเกรกสันเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ปีใหม่นี้ให้กระเช้าสก๊อตแทนคำอวยพร
E F M on T V.